ให้ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าไปคุยก่อนเพื่อน
กูเข้าไปคุยก่อนสิ
มึงมาที่หลังไง
เรามาพร้อมกัน
มาพร้อมกันแล้วมึงจะยังไง
งั้นเราก็จีบพร้อมกัน
อ้าวไป สวัสดีครับคุณคนสวยคุณ
เจริญพร
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ขอให้คุณโชคดี
ครับผมชื่อว่าสอนรามนะครับคุณมีแฟนหรือยัง
มีความสุขมากๆคุณอย่าไปมีคนอื่นนะ
คุณมาเดินป่าเองคุณไม่กลัวอันตรายหรอครับผมสิงสาราสัตว์ทุกโกมันจะกัด
ตอนนี้ผมขอฝากหัวใจไว้ที่คุณได้เนี่ย
หนู
กินคน
ว่าเราพักกันก่อนไหมจ๊ะ
มีผมเป็น
ถ้าอย่างเงี้ยนะเขาฟังไม่รู้เรื่อง
แต่เขามีสองหูก็แบ่งคนละข้างไง แล้วมึงจะเอายังไงเรา
เราก็แบ่งกันสิ
เอาอย่างนี้กูให้มึงเข้าไปคุยก่อนแล้วกันในฐานะที่มึงอยู่ในป่ามานานกูให้เวลามึง2 นาที
2 นาที
แต่ว่ากูเนี่ยจะมีสัญญาณบอกมึง
นี่สัญญาณบอก
ถ้ามึงครบ2 นาทีปุ๊บเข้าไปคุยกับเขานะ พอหมดเวลาปั๊บเนี่ยมันจะมีสัญญาณดัง
อันนี้เป็นสัญญาณดัง
สัญญาณดัง
ได้เลย เฮ้ย
กูลองตีดู
ว่ายังไม่ทันจีบเลย กราบเท้าอรัญญาที่เคารพ
เอ้ย ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
ผมนายอโนไทยอเนกลาภ ขอฝากหัวใจไว้กับคุณ โปรดเลือกผมนะครับ
หายแล้ว
โปรดเลือก
เลือกผมนะครับถึงแม้ว่าเลือกตั้งจะผ่านมาแล้วแต่คุณก็มีสิทธิ์เลือกได้ เพราะว่าคุณน่ะสวยเลือกได้ เลือกพรรคผมนะครับ
เลือกพรรค
ครับ
แสดงว่าพี่เล่นการเมืองใช่ไหมคะ
ครับผมชีวิตคุณจะดีขึ้นอยากเห็นได้ชัดเจน
งั้น นะคะแล้วพี่อยู่พรรคไหนอะคะ
ครับ ผมอยู่พรรคนี้ครับ
พรรคอะไรอะคะ
พรรคแล้
พรรคแล้ว
แพ้รักครับ ไปเลยคุณดมไหมครับ
ไม่ดีกว่าค่ะ
และผมเนี่ยหอมนะ
จริงเหรอคะ
จริงไม่เชื่อ อยากให้หอมไหมฮะ
ไม่ดีกว่าค่ะ
อ๋อ นี่คุณอรัญญา
ค่ะ
ไปกินข้าวบ้านผมไหมแม่ผมทำอะไรให้คุณกินด้วย
จริงเหรอคะ
ครับผม
งั้นทำอะไรให้กินนะคะ
แม่ผมทำผมไว้ให้คุณกินนะครับ ไปกินไหม
อะไรของมึงเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยกูก็ว่าไม่ได้
มั่วซั่ว
อ้าว
มึงไม่เล่นอะไรการเมืองน่าเกลียด
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ห้ามไง
เขาห้ามอยู่มึงบ้ามึงไปเล่นอะไรเกี่ยวกับการเมืองหรอเดี๋ยวก็ติดคุกตายห่า
รู้เท่าไม่ถึงการ
อย่าไปเล่นกับเขานะ มึงว่าใครจะเป็นนายก
เนี่ย
ใครก็ได้กูหมายถึงนายกลิเก
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับอรัญญา
อุ้ย ไม่ต้องขนาดนี้หรอกค่ะ
ผมเทิดทูนคุณไว้เหนือหัว
อ๋อ
อรัญญา มาอยู่กับผมไหม
ให้ไปอยู่ด้วยเหรอคะ
มาอยู่กับผมดีกว่าผมเป็นหนี้นะ ผมจนนะ บ้านก็ส่งรถก็จะเดินยึดด้วย ไปช่วยกัน
จะดีเหรอคะ
เลือกพรรคผมนะครับ
เรื่องอีกแล้ว
พรรคเปิดใจร้อง
ค่ะ
พร้อมเปิดใจรัก หยุดสร้างเรื่องราวระหว่างพักและมาสร้างเรื่องรักระหว่างเราสองคน ถ้าอยากมีอนาคตที่สดใสอยากได้อนาคตใหม่
คะ
ลองหลับตาดูครับ
ต้องหลับตาด้วยเหรอคะ
ลองหลับตาดู
ก็ได้ค่ะ
เห็นอะไรไหมครับ
ไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ
นี่แหละอนาคตของเราครับ
โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย
กูกำลังจีบเขาอยู่เนี่ย
มึงเอาอนาคตอันมืดตึ๊บไปให้เขาอะ แล้วเขาจะเลือกมึงไหมอะ
เบื่อ มึงลองทำให้ดูดิ
โอ้ สามวัย
อะไรคะ
อย่าได้ แง่งอนตัดใจ
ร้องเที่ยวด้วย
อย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อนจะได้ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่เต็มดวงใจแล
มึงได้ยิง้นะเนี่ย
วจะมางอน งอนอยู่ใหญ่
โดนตัวไม่ได้ด้วย
พี่ขอให้สัญญามั่นคง
สาวสิงห์บุรี
สาวสิงห์บุรี คนดีน่ารัก
มาขายข้าวโพด
ขายข้าวโพดพี่ก็เข้าไปทักอยากรู้จักแม่คนสวย
พ่อเขาเป็นกรรมการวัดนี้
พ่อเป็นกรรมการโอ้ ดีจริงๆด้วย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเด่นชัยวะ
กินก๋วยเตี๋ยวเด่นชัยทำไม ไม่อร่อยอ๋อพูดเล่น
ปวดขี้วะกูอะ
ปวดขี้
ไม่ มาร้องอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ได้เกณฑ์นักด้น พรเทพพวกมึงเนี่ย
ฮะ
ด้นไปเรื่อย
เอากันงั้นมึงก็ร้องมันสิ
กูเอง
เออ
อรัญญา
คะ
ทีนี้เราคุยกันได้เป็นชั่วโมงอะ
เป็นชั่วโมงเลย
โอ้ยไม่มีใครมาขัดขวางแล้วอรัญญาจ๋า
ไม่ได้ค่ะ
อรัญญามาอยู่กับพี่นะพี่จะตามใจทุกอย่างเลยไม่ว่าอรัญญาจะไปเที่ยวไหนไม่ว่าจะขึ้นเหนือ
หุย
หรือว่าล่องใต้พี่ก็จะพาอรัญญาไปนะจ๊ะ
จริงนะจ๊ะ
โอ้ยปวดฟัน ทุกวันนะโรคภัยมาเยี่ยมบ้านปวดฟันนี่ก็คิดอยากแต่งงานเปรี้ยวปากเห็นสาวแล้วอยากรับทานแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยเบื่อจัง ลำพังคิดไปกลัวฟุ้งซ่านปวดฟันนี่ก็คิดอยากแต่งงานท้องอืดหายใจก็เปิดรำคาญแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ โอ้
นี่
โอ้ยปวดไข่
ร้องอะไรอ่ะ
ปวดใจ
เป็นอะไรบ้างไหมคะ
จะดูไหมเล่า
หมดเวลาแล้ว
ถามแปลกๆเจ็บมือ
หมดเวลาหมดเวลา
ไม่ได้เรื่องเลยสักคน